สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 6 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ MVPKICK.com วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆ แบบคัดเน้นๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดอร์ทมุนด์คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตี 2ตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขัน สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับพวกเขาชนะ 5 เสมอ 0 และแพ้ 1 เกมโดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านเลสเตอร์ ซิตี้ผลคือชนะมาด้วยสกอร์0-2 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมออยู่ที่ 0% และแพ้อยู่ที่ 16.67% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์นะครับ พวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์นะครับ พวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแฟรงก์เฟิร์ต ผลคือแพ้ไปด้วยสกอร์1-2 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์นะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมออยู่ที่ 33.33% และแพ้อยู่ที่ 33.33% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันเองของทั้งคู่ไม่ปรากฏผลการแข่งขัน ผมจึงขอมาดูสถิติ 6 เกมหลังสุดของแต่ละทีม จะเห็นได้ว่าทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้นั้นค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจน และในวันนี้จากการที่แมนเชสเตอร์ ซิตี้ได้เล่นในบ้านด้วย ผมเชื่อใจทางเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ ซิตี้ครับผมขอฟันธงว่าแมนเชสเตอร์ ซิตี้สามารถเปิดบ้านชนะทางดอร์ทมุนด์ได้ด้วยสกอร์2-0 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับ ผมยังอยู่ที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเรอัล มาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลคู่นี้แข่งขันกันในเวลาตี 2ตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างเรอัล มาดริดนะครับพวกเขาชนะ 4 เสมอ 2 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านเรอัล มาดริดนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเออีบาผลคือชนะไปด้วยสกอร์2-0 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านเรอัล มาดริดนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 66.67% เสมออยู่ที่ 33.33% และแพ้อยู่ที่ 0% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับ พวกเขาชนะ 4 เสมอ 0 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนลิเวอร์พูลนะครับ พวกเขาบุกไปเยือนทางด้านอาร์เซนอล ผลคือชนะมาด้วยสกอร์0-3 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 66.67% เสมอที่ 0% และแพ้ที่ 33.33% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมไม่ปรากฏผลการแข่งขัน ผมจึงขอมาดูสถิติ 6 เกมหลังสุดของแต่ละทีม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดนั้นค่อนข้างดีกว่า แต่ถึงอย่างไรวันนี้ผมเชื่อใจทางทีมเยือนลิเวอร์พูลครับผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะไม่แพ้ ขอฟันธงว่าทางเจ้าบ้านเรอัลมาดริดเปิดบ้านเสมอกับทางลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์1-1 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการเฟรนซ์คัพของฝรั่งเศส ผมเลือกไปที่คู่ระหว่าง Sedan เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอองเช่คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 3:45 น.ตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติของทางเจ้าบ้านอย่าง Sedan นะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 4 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้าน Sedan นะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านอีเพเนลผลคือเสมอกันไป0-0 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้าน Sedan นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมอที่ 66.67% และแพ้อยู่ที่ 0% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างอองเช่นะครับ พวกเขาชนะ 2 เสมอ 3 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างอองเช่นะครับ พวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมองเปริเย่ผลคือเสมอกันไป1-1 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างอองเช่นะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมออยู่ที่ 50% และแพ้อยู่ที่ 16.67% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมไม่ปรากฏผลการแข่งขัน แต่ถึงอย่างไรวันนี้ผมเชื่อใจในชั้นของทางด้านอองเช่มากกว่า ขอฟันธงว่าทางทีมเยือนอองเช่สามารถบุกมาชนะทาง Sedan ได้ด้วยสกอร์0-2 ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.COM จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.COM การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้น และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอล และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ